ท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง 1 นาทีกับ PR สสลนะครับวันนี้เนี่ยนินจากลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยทุกๆวันพุธนะครับวันนี้มีข่าวมา เรียกได้ว่ามาบอกเล่าให้ทุกๆท่านได้ฟังว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครร่วมกับสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ไปทำภารกิจที่สำคัญนั่นก็คือช่วยเหลือพี่น้องชาวเหนือในเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับโดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะนำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวนินจาจะบรรยายไปให้ฟังนะครับ ตามการทำงานของทีมเจ้าหน้าที่กทมที่ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยจังหวัดเชียงราย พร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับและเยี่ยมเยียนให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่โดยเริ่มภารกิจเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่บ้านป่าแดดเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นจุดพื้นที่ที่ต่ำ นะครับและก็อยู่ริมน้ำนะครับโดยท่านผู้ว่าเนี่ยได้กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ดูการทำงานของรถดูดเลนกทมเนี่ย ขออภัยครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน้ำเริ่มแห้งลงเหลือเป็นน้ำผสมเลนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ต้องดูดน้ำผสมโคลนเลนออกก่อนเพื่อความสะดวกในการเคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็โดยปัญหาบริเวณนี้เนี่ยบางจุดเนี่ยท่อระบายน้ำเล็กเพียงแค่60เซนติเมตรเท่านั้นนะครับคนเข้าไปจัดการเนี่ยก็ต้องใช้แรงดันน้ำในการดันน้ำเนี่ยอัดเลนออกมาจากท่อนะฮะคือถ้าเลนแห้งเนี่ยก็จะทำงานได้ลำบากเป้าหมายคือต้องเคลียร์ให้จบนะครับเป็นซอยๆไปนะครับอันนี้คือคำพูดของท่านผู้ว่าราชการที่ไปดูบริเวณตรวจสอบบริเวณหน้างานให้และก็พร้อมทั้งให้กำลังใจกับทีมกรุงเทพมหานครนะครับคือแม้ว่าทีมกทมเนี่ยที่ส่งมาช่วยเหลือชาวเชียงรายเนี่ยจะถือเป็นจำนวนน้อยนะครับก็ตามแต่เทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพียงแค่หมู่บ้านเดียวที่เห็นเนี่ยก็ยังหนักขนาดนี้ซึ่งเป็นงานละเอียดที่ต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับจากนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เดินทางต่อไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่ม 2567 นะครับส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายพร้อมทั้ง รับฟังสรุปสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงรายโดยสถานการณ์ปัจจุบันของน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเนี่ยเริ่มคลี่คลายบ้างแล้วนะครับจากนี้ไปจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ยังได้มอบของช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวเชียงรายนะครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้รับบริจาคจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอาทิเช่นข้าวสารปลากระป๋องนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็นมกล่องขนมน้ำปลาน้ำมันพืชถุงยังชีพและอุปกรณ์ต่างๆที่ส่งไปยังพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับจากนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าก็เดินทางต่อไปยังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยแรกๆนะครับพร้อมทั้งร่วมระดมความคิดแก้ไขปัญหาในการฟื้นฟูพื้นที่นะครับ สำหรับสถานการณ์โดยรวมน้ำท่วมขังในซอยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในซอยนะครับไม่มีท่อระบายน้ำแต่เป็นรางระบายน้ำลงไปลงลำรางซึ่งเต็มไปด้วยโคลนนะฮะ ตรงน้ำที่แห้งแล้วก็ บริเวณตรงที่แห้งแล้วเนี่ยมันก็พอดินโคลนแห้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นฝุ่นนะครับทำให้ยากไปอีกนะครับในการแก้ไขปัญหาซึ่ง ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็กล่าวว่าต้องช่วยกันคิดระดมสมองนะครับเพราะว่าปัญหาแบบนี้เนี่ยกทมเองเนี่ยเราก็ไม่เคยประสบพบเจอเช่นเดียวกันนะครับต้องลองหาวิธีดูในการแก้ไขปัญหาพร้อมทั้ง เป็นกำลังใจให้ชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับพร้อมกันนั้นนะครับก็ ในกิจกรรมภารกิจที่ช่วยเหลือชาวจังหวัดเชียงรายนี้เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากสำนักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับโดย สำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยส่งรถบรรทุกน้ำนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสวนสาธารณะสำนักงานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับออกปฏิบัติภารกิจร่วมทีมรถดูดเลนสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งดูดน้ำจากแหล่งน้ำเพื่อไปเติมรถดูดเลนและ หล่อน้ำตอนดูดเลนในพื้นที่อำเภอป่าแดงจังหวัดเชียงรายนี่คือภารกิจที่กรุงเทพมหานครเนี่ยร่วมสนับสนุนกับทาง สำนักสิ่งแวดล้อมนะครับในการช่วยเหลือชาวจังหวัดเชียงรายวันนี้เสียงนินจาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยเนื่องจากไม่สบายนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยวันนี้ที่นำมาฝากทุกท่านเนี่ยเป็นภาพรวมนะครับที่ เป็นภารกิจที่ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยลงพื้นที่นะครับ ไปติดตามแล้วก็บัญชาการเองเลยที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ย ก่อนจะจากกันไปนะครับเมื่อวานนะครับจากที่ทุกท่านเนี่ยได้ทราบข่าวกันแล้วนะฮะว่าเกิดเหตุสลดใจขึ้นนะครับ น้องๆที่มาทัศนศึกษาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับรถบัสไฟไหม้นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็อยู่ในความเศร้าโศกในนามของสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเนี่ยผ่านพ้นเหตุการณ์และก็วิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับก็ทุกคนเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับให้ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยต่อสู้นะครับแล้วก็ ตั้งสตินะครับแล้วพวกเราเนี่ย ขออยู่เคียงข้างกับทุกๆท่านนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤต ที่ผ่านมาเนี่ยไปให้ได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย1นาทีกับ PR สสลก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ